สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องฮักแฮง สไตล์นะคะ วันนี้นะคะบาวมีอะไรมาอวดทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ที่ บาวได้ทำการ สั่งซื้อบอนสีออนไลน์นะคะ ซึ่งเราไม่เคยซื้อเลยแล้วก็ พอดีนะคะ เลื่อนไปเจอเพจเพจหนึ่งนะคะ ซึ่งเขามีบอนสีที่เรากำลังอยากจะได้อยู่พอดีแล้ว ราคาของเขานี่มันถูกใจเรามากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เรากำลังอยากได้ แล้วก็กำลังตามหาอยู่พอดีค่ะทุกคน และเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่า เราสั่งไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้เราได้รับของแล้วตอนบ่าย แต่พอตอนนี้เราเพิ่งจะเลิกงานนะคะ ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ นี่นะคะ กล่องนี้เลยค่ะทุกคน กล่องนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เราสั่งมา2ต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า เป็นบอนสี ตัวไหนแล้วสภาพนะคะ สภาพของเขาเนี่ยนะคะ ยังสวยงามดีเหมือนที่เราเห็นใน Facebook หรือในเพจที่เขาขายหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปดูว่าเขาแพ็คให้เรายังไง แล้วก็ไปลุ้นกันว่าน้องเขายังโอเคอยู่ไหมนะคะ ในกล่องนี้ ไปลุ้นกันเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยไป
โอเคนะคะ นี่คือสภาพกล่องนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูสภาพกล่องกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนี่ ก็ จะเป็นกล่องเล็กต่อกัน2กล่องนะคะ เพราะว่าเราสั่งต้นไม้มา2ต้นนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ เป็นต้นอะไรเนาะ ก็สภาพกล่องนี้นะคะ ก็โอเคดีนะคะ ไม่บุบสลายอะไรนะคะ ก็ด้านบนก็เขียนว่าเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็มีขีดเป็นแนวตั้งนะคะ เพื่อให้ทราบว่าอันนี้คือแนวตั้งเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลักษณะของกล่องไม่มีส่วนไหนบุบสลายเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้พี่เขาส่งของไปรษณีย์ไทยมานะคะ โอเค เราสั่งเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะ ทุกคนก็วันนี้เราได้ของแล้วช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนะคะ เพิ่งจะเลิกงานมาเนาะ แล้วก็มาแกะดู เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างในกันเลยนะคะ ว่าสภาพยัง เป็นไปตามที่เราเห็นในเพจพี่เขาหรือเปล่านะคะ ว่าต้นไม้เราจะสภาพเราจะเป็นยังไงนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปแกะดูพร้อมๆกันเลย อีกนิดนึงเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจว่าเอ๊ะเราซื้อบอนสีมาจากร้านไหนนะคะ นี่เลยค่ะ กันตพงศ์บอนสีนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจพี่เขาได้เลยเนาะ โอเคค่ะ เรามาทำการ แกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ ใจร้อนอยากเจอน้องๆที่อยู่ในกล่องแล้วนะคะ พาทุกคนไปลุ้นว่าเป็นต้นบอนสีชนิดไหนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแยกกล่องกันก่อน จะตัดก่อนเลยนะคะ เรายังไม่รู้นะคะว่ากล่องไหนเป็นต้นอะไรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะไปทีละกล่องแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันจ้า ตื่นเต้นนะคะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่ ทำการ สั่งซื้อบอนสีนะคะ เดี๋ยวจะขอทำการแยกกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ อึ๊บ นี่นะคะ แยกกล่องเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแกะต้นนี้ก่อนนะคะ มาเลยค่ะ มาลุ้นกันเลย พี่เขาส่งมาไวมากเลยนะคะ ทุกคนเราสั่งไปเมื่อวันก่อนนี้เนาะ วันนี้ได้รับของแล้วนะคะ ตอนบ่าย เดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆ มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ มาดูว่าตัวนี้เป็น น้องบอนสีตัวไหนเอ่ย มีกระดาษรองกันกระแทกมานะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ เป็นถุง เดี๋ยวนะคะ ให้ทุกคนดูก่อน นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแกะ ถุงพลาสติกต้นนี้ถุงนี้ออกก่อน ตื่นเต้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า น้องเรายังอยู่ในสภาพ สวยงามเหมือน ที่พี่เขาให้ดู หรือเปล่านี่นะคะมี ห่อถุงพลาสติกมา2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะ ถุง ก็มีคลุมล่างคลุมบนโอ้โหนะคะทุกคนแบบนี้ ก็จะมีด้านในก็จะมีเป็น ใยสังเคราะห์นะคะอันนี้น่าจะเป็น กันใบน้องเขาช้ำนะคะ ก็จะมีไม้ไผ่2แง่งเพื่อให้ คุมถุงพลาสติกได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะ ทุกคนต้นนี้ น่าจะเป็นเทพอัปสรานะคะไปดูกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ นำกระดาษ หนังสือพิมพ์ออกก่อน ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเราซื้อ มาในราคาเท่าไหร่ ไม่ทราบว่าอันนี้ถือว่าถูกหรือว่าแพงนะคะ แต่ว่า นี่ค่ะทุกคน เป็นเทพอัปสรานะคะ เทพอัปสราลุ้นด่างนะคะ ต้นนี้นะคะ เราซื้อมาในราคาต้นละ 1,000 บาทนะคะ ทุกคน เป็นต้นกระถาง5เนาะ ก็พี่เขาก็จะแพ็คมางี้เดี๋ยวขอดู ตรวจสอบก่อนนะคะ รู้สึกว่า ยอดเขาจะหักไปนะคะ แป๊บหนึ่ง รู้สึกว่ายอดใบเขาจะหักไปนะคะ ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ เขาไปโดนอะไรเนาะนี่ ยอดใบหักไปนะคะ ทุกคนใบ นี่ค่ะ มีอยู่3ใบนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเทพอัปสรานะคะ ลุ้นด่างค่ะ แต่ว่า ตรงนี้มันมียอดหักค่ะทุกคน ตายแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะอีกต้นหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลย นี่นะคะ เจอแล้วทุกคน ก็เหมือนกล่องเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ยัดมา แล้วก็ ปึ๊บ มาดูกันว่าต้นในนี้จะเป็นต้นอะไร ก็จะมีถุง มัดหุ้มไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ปึ๊บ แล้วก็มัดข้างบน เดี๋ยวเราก็จะทำการแกะ โอ้ตื่นเต้นนะคะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทำการสั่ง ซื้อ ก็มี กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ห่อไว้เช่นเดิม แล้วก็มีไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะทำการเอาอันนี้ออก เป็นใยสังเคราะห์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ ตัวด่างน้อยนะคะ อันนี้ก็ต้นละ 1,000 บาทเช่นกันนะคะ นี่ต้นนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูสภาพของน้องเขาก่อน ก็โอเคนะคะ ต้นนี้ไม่มีส่วนไหน หัก นะคะ ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีตัวก็มีด่างนะคะ แต่ว่าเป็นด่างน้อยเนาะต้นนี้ นี่นะคะ ก็จะมีป้ายๆนิดนึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะ ตัวซีลพลาสติกกันออกก่อนนะคะ พี่เขาก็ซีลมาอย่างดีนะคะ แต่ว่าเสียดายต้นนั้นเทพอัษรานะคะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆอีกทีนึง อันนี้เราแกะกันแบบสดๆเลยนะคะ อันนี้เราแกะกันแบบสดๆเลยนะคะ ต้นนี้โอ้โห ยอดไม่แน่ใจว่าเขาไปโดนตั้งแต่ตอนไหนนะคะ แต่เมื่อกี้เรา แกะออกมาก็เจอสภาพนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นคอตรงนี้เขาไหมคะ มันเป็นรอยช้ำแสดงว่ามันหัก นานแล้ว นะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำการแกะตรงนี้ออกก่อนเนาะ พลาสติกนะคะ ด้านในก็จะเป็นกระดาษ หนังสือพิมพ์นะคะ แล้วห่อ แล้วก็ ในสุดที่ติดกับต้นไม้ก็จะเป็น น่าจะเป็นสำลีนะคะ ติดไว้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำการแกะก่อนเนาะ ก็ พรุ่งนี้เราถึงจะทำการ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ฟึบ ก็เดี๋ยวดึงกระดาษทิชชู่ออก ไม่ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ด้านในก็จะมีสำลีเดี๋ยวเราจะดึงสำลีออก ฟึบ โอเคนะคะ เท่ากับว่าต้นนี้นะคะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้ ขนส่งมา ก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แบบดีเลยนะคะทุกคน ก็มีหลอดใหม่มาแล้วนะคะ หลอดใหม่ก็น่าจะ เหมือนจะมีด่างๆให้แล้วนะคะทุกคน สภาพโอเคค่ะต้นนี้ นี่นะคะ สวยงาม เป็น เพชรเจ็ดสีนะคะ ด่างน้อยนะคะ ต้นนี้ต้นละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะต้นนี้อีกที เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงตั้งไว้ข้างล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกลิ้งตกหักไปซะก่อน เรามาแกะ เทพอัปสราลุ้นด่างต้นนี้ต่อเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ที่ยอดใบหักเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นจาก การ packing นะคะ หรือการขนส่งไม่แน่ใจนะคะ แต่ กล่องจากการขนส่งไม่มีการบุบสลายอะไรนะคะ ก็อาจจะเป็น ตัวต้นอาจจะไปกระแทกกับอะไรในระหว่างที่ packing อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เราคุยกับทางสวนแล้วนะคะ สวนกันตพงศ์เนาะ พี่เขาบอกว่าเขาจะ ส่งมาเคลมให้ใหม่นะคะ ทุกคนส่วนต้นนี้เราก็ทำการแกะน้องแล้วก็ดูแลเขาไปนะคะ เดี๋ยวพี่ทางสวนพี่เขาก็จะส่งมาให้เราใหม่นะคะ เดี๋ยวต้นนี้เรา มาแกะพลาสติกออกก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่เขาส่งมาให้ใหม่ก็ จะรีวิวให้เพื่อนๆทุกคนดูอีกรอบนึงก็แล้วกันเนาะส่วนเขาก็ ยินดีที่จะส่งมาให้เราใหม่นะคะ เดี๋ยวต้นนี้เราก็เลี้ยงน้องเข้าไปเนาะ นี่นะคะเหมือนเดิมก็ด้านในก็จะเป็น กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยสำลีเช่นเดิมนะคะ ก็การห่อก็ถือว่าแบบพิถีพิถันมากนะคะ ทุกคนการ packing แต่อาจจะเป็นอุบัติเหตุระหว่างการ packing หรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดกันได้เนาะ ความชื้นยัง ดีอยู่นะคะ ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษ ออกนะคะ แล้วก็สำลีนะคะ สำลีนี่ก็น่าจะเอาไว้ ทำให้ต้นไม้เราชุ่มชื่น หรือเปล่านะคะ ดินก็เป็นดินใบก้ามปูนะคะทุกคน เสร็จนะคะเรียบร้อยนะคะ สำหรับ2ต้นนี้ของเรา เทพอัปสราลุ้นด่างนะคะต้นนี้นะคะแต่ยอดเขาหักไปไม่เป็นไร ต้นไม้ก็เดี๋ยวเขาก็จะ งอกใบใหม่ขึ้นมาได้นะคะแล้วก็นี่นะคะเพชรเจ็ดสีด่างน้อยต้นนี้ ก็มีด่างขึ้นมานะคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ นี่เราจะลุ้นใบใหม่ของน้องเขานะคะว่าเขาจะด่างไหมแต่ว่าเขา มีสีเหลืองๆแล้ว อาจจะมีด่างใบใหม่ก็อาจจะด่างมากกว่านี้อยู่นะคะทุกคน ต้นนี้สมบูรณ์นะคะสวยงามสมบูรณ์ตามสเปคที่เรา ซื้อมาตามตรงตามหน้าเพจนะคะที่เราเห็นเนาะ นี่นะคะ สองต้นนี้เราซื้อมาในราคา 1,900 บาทนะคะก็คือราคา 2,000 พี่เขาลดให้100 บาทนะคะเหลือ 1,900 บาทนะคะอันนี้ฟรีค่าส่งนะคะค่าส่ง ก็คือรวมแล้วเรียบร้อย 1,900 บาทนะคะทั้งหมด สั่งซื้อมาจากสวนกันตพงศ์นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะทำการเปลี่ยนให้เราใหม่นะคะเดี๋ยวเขาจะส่งมาเปลี่ยนให้เราใหม่เดี๋ยวได้ต้นใหม่มาเราก็จะมาทำการ แกะรีวิวให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะแล้วก็ สำหรับสวนกันตพงศ์นะคะก็ถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ บุกไปชมถึงที่สวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะมีโอกาสนะคะมีช่วงคิวว่างสักครั้งนะคะได้พาทุกคนนะคะไปชมที่สวนกันตพงศ์กันนะคะไปดูกันที่สวนเลยว่าที่สวนมี บอนสีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือว่าอาจจะมี บอนสีที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะตามหาอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะคะถ้าใครอยากให้เราพาไปที่สวนกันตพงศ์นะคะก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้เลยนะคะว่าอยากไปชมบอนสีที่สวนนี้นะคะซึ่งเจ้าของสวนเท่าที่เราได้คุยกันนะคะก็น่ารักมากนะคะทุกคนพอรู้ว่ายอดนี้หักเขาก็ทำการ รับทราบแล้วก็แจ้งมานะคะว่าจะทำการเปลี่ยนให้เราเลยนะคะทุกคนก็น่ารักมากๆนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือเพชรเจ็ดสีด่างน้อยนะคะต้นนี้นะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ <laughs> นี่นะคะทุกคนสวยมากแล้วก็เดี๋ยวหลอดใหม่เรามาลุ้นกันนะคะเพราะว่าเราเริ่มเห็นสี หลอดใหม่ๆของเขานี่นะคะเริ่มเห็นเป็น สีขาวๆเหลืองๆออกมาแล้วนะคะก็ลุ้นนะคะว่าให้ด่างเยอะกว่าใบนี้นะคะทุกคน นี่ สวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะก็คงจะได้พาทุกคนไปเยี่ยมที่สวนนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลเราเท่าไหร่นะคะก็ ถ้าใครอยากให้พาไปที่สวนกันตพงศ์นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยนะคะว่าอยากให้ บาวพาทุกคนไปที่สวนนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ก็ไม่รู้ว่าที่สวนพี่เขามีอะไรบ้าง แต่คิดว่าน่าจะมีบอนสีหลายๆตัวที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้ลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆก็จะเตือนปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยให้นะคะ